ผมเข้าผมผมผมเข้ามาคนแรกๆของโลกอะ
เออ แล้วแล้วให้ทางนี้ผมใช้ผลอะไรอยู่
เบดฟุต
รู้ได้ไง เฮ้ย แอบมาให้รหัสผมป่ะเนี่ย
อืม
รู้ได้
ไม่
รู้ได้ไง
คุณอะมีแค่เป็นก้อนๆอะผมมีเป็นถาวรเลย
ใช่ เห็น เห็นไหมบอกบอกแล้วไม่เชื่อ เบดฟุตมาจากผลช็อป เฮ้อ
ก็นึกว่าผมใหม่ซะอีก
เออ ก็จริง ผลใหม่นี่ ผลแก๊สนู่นน่ะ ผลแก๊สแต่ผลใหม่ แต่ แต่ว่าตอนนี้ผมเวลไม่ตันละ ได้เวลาฟาร์มเวลต่อให้ตันละ แต่ก่อนอื่นเกาะแรกที่ เฮ้ย
หกพันหกใช่ปะ
เฮ้ย
หกห้าสิบอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้า ถ้าขี่เรือก็ใหม่ ถ้าขับเรือใหม่
เหรอ
เออ ถ้าขับเรือใหม่เหมือนกัน ถ้าขับเรือ แต่ก่อนจะเป็นยืนใช่ไหม เอ้ย เป็นนั่งใช่ไหม อันนี้เป็นยืนแล้ว มีแอนิเมชันในการปรับพวง พวงมาลัยด้วย แต่ตอนนี้เกาะแรกที่ผมไปคือเกาะอะไรรู้ไหม
ว้าว บอกเลย
เกาะไฮด้า เผ่ามังกร ไหนขอดูดิว่าเขาปรับโมเดลผลหรือเปล่า อ๋อ
ไม่ได้ปรับ
เออ ผลได้ยังเหมือนเดิม ไม่ ไม่เคยเปลี่ยน แต่ผลเวทรู้สึกว่า มันก็มาจากผลช็อป แต่เขาไม่ เขาไม่ปรับโมเดลอะ
แต่ใช้ฟาร์มดีอยู่นะ
ใช่ แต่ว่าถ้าเปิดฮาคินี่คืออย่างเท่อะ เนี่ย Blox Fruits patch ใหม่
อืม
อัปเดตใหม่ นี่ นี่สินะเกาะไฮด้า เผ่ามังกรผมอยู่ไหน โอ้ ผมว่าแนะนำใคร ว่าแนะนำนะ Blox Fruits อัปเดตวันแรกอย่าเพิ่งเล่น เซิร์ฟล่ม แต่วันเนี้ยเซิร์ฟไม่ล่ม และนี่ก็คือผลเบส
อืมจริง
เอ้ย เอ้ย สแตมผมว่านายลืมบางอย่างไปนะ ตอนนี้ในตัวผมอะมันอย่างเท่เลยอะ หมัดมังกร วี สอง ปรับใหม่ สแตมอย่างเท่อะ
ไหนบอกวีหนึ่งปรับนี่ไง
ก็ปรับด้วยไง ปรับหรือเปล่าล่ะ ผมเห็น spoil มี ผม ผมเห็น spoil มีอะ วี หนึ่ง ปรับด้วย
ไม่ปรับไม่ปรับอะไรเลย
เอา เหรอ ผมไม่รู้อะ แต่ แต่ แต่ผม โอ้โห ก่อยได้อย่างสวยอะ พามังกรผมอยู่ไหน
เออพวกคนมาโลกสองดิ
ผมก็ ผมเห็นแล้วโลกสอง แทบไม่ แทบไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย แทบไม่มีอะไรเปลี่ยน เปลี่ยนอยู่นิดเดียว ตอนเนี้ย เผ่ามังกรผมอยู่ไหน เผ่าลองกองผมอยู่ไหน เผ่ามังกร เผ่ามังกรหาตรงไหน แต่ตอนนี้อย่า อย่า อย่าเพิ่งไปหาใน YouTube เลย เกมเพิ่งอัปเดตมาได้วันเดียว ไม่กี่ชั่วโมง จะมีใครรู้ได้ไงเหรอว่า อัพ เฮ้ย เฮ้ย มีบอสตัวใหม่อ่ะ สแตมเกาะไฮด้ามีบอสตัวใหม่
ร้อยอะไร
ไม่รู้อะแต่ที่แต่แต่ว่าไม่ใช่แฮนค็อกละ เอ้ย อะไร เอ้ยเอ้ยอะไรอะละ อะไรอะเฮ้ย dragon เฮ้ย dragon อะไรอะอะไรอะ หู อ๋อ ขายผลมังกรห้าพัน Robux ครับ เข้าใจแล้วครับ ต้องคนรวย คนรวย เท่านั้นที่จะซื้อผลมังกร <laughs> ต้องคนรวยเท่านั้นถึงจะซื้อผลมังกรได้ Hydra Leader ไม่ไม่ใช่นั่นละ ไม่ไม่ไม่ใช่แฮนค็อกละ ไม่มีบอสแฮนค็อกละ เออรู้สึกก็เสียดายเหมือนกันนะ แต่ก็ดีแล้ว แล้วมันสู้ยากไหมนะ
อะไร
ผลฮาคิอย่างเท่อะแล้ว เออแล้วบอสไอ Hydra Leader อยู่ไหน เนี่ยเจอแล้ว ไหนดูดิ ไหนดู skill หมัดมังกรดิ โอ้โห อย่างเท่ skill หมัดมังกร วี สอง แบบปรับใหม่อย่างเท่ แล้วผมหาตัวบอสไม่เจอตัวบอสมันหนีไปไหนอะ
สุ่มผลได้ไหม
ฮะ
สุ่มผลได้ไหม
ยังไม่ได้ผมมีเงินอยู่สองแสนพี่ โอ้โหเท่เกิน แต่ว่า damage ก็ยังเบานะ พูดถึง damage ก็เบานะ ไม่ดิ ต้องพูดว่า damage เท่าเดิม เฮ้ย ผลพิษ ใครใช้ผลพิษมา หรือว่าไอ้นี่มันใช้ผล สแตม
ว่า
ไอ้บอสที่เกาะไฮด้ามันมันมันคือบอสไอ ชื่ออะไรนะ
มาเจอ
เออ มาเจลแลน เนี่ยมันใช้ผลพิษ โอ้ my god เฮ้ย ผลพิษก็ไม่ไม่ขนามือผลเวทหรอ ไม่ไม่ขนามือผลเวท นิดหน่อย แต่ผลเวทมันดีตรงตีธรรมดาได้นี่ดิ แล้วตีธรรมดาก็ก็เบามากเลยด้วย โอ้
เพจนี้รู้สึกว่าจะไปทางผลที่ตีธรรมดาได้นะ
ใช่ ตียากเกินไม่เอาละไม่ตีละไม่ตีละ ไหนดูดิ อันนี้จะวะ แต่แต่ไอ้เกาะนี่ก็ยังเหมือนเดิมนะ ไอ้เกาะกลางอะเกาะกลางอะยังเหมือนเดิมนะ ทุกอย่างเหมือนเดิม
ก็เต่าเหรอ
ไม่เกาะกลางอะ ไอ้ปราสาทน้ำแข็งอะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ปราสาทบนทะเลอะ เนี่ยแล้วแล้วก็มีเอฟเฟกต์เก็บกล่องใหม่ด้วย เอฟเฟกต์เก็บกล่องแบบใหม่อะ อืม อย่างสวย
นี่คุณ
แล้วก็มีอะไรอีกนะ
ไม่ได้
เอ้ยไหนไปดูเกาะเต่าดิ แมนชั่นยังเหมือน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกม lag เกม lag โอ้โห โอ้โห ระเบิดแล้วมั้งน่ะเกมน่ะ ไหนมีผลอะไรขายบ้าง สปิน rocket flame ถ้าผลแก๊สขายนี่คือแบบผมยังฮาเฮมากเลย แต่ผลแก๊สราคาเท่าไหร่ผมไม่รู้ แต่ที่แน่มันอยู่ในหลักสามล้านชัวร์ป้าบ นี่แก๊ส
น่าจะสามล้านสี่แหละเขา spoil มาแล้ว
สามล้านสี่เออนั่นสิ นี่
ไม่สี่ก็ห้า
ไม่บิ๊กมัมขายบิ๊กมัมขาย เมื่อเมื่อวานคิซึเนะขาย แต่แต่เมื่อวานคิดในขาย
โอ้พวกเพื่อนตามซื้อกันหนาวแน่อะ
เออนาว ผมก็ตัน แต่ผมซื้อไม่ได้เพราะว่า ไม่มีตัง ตังโลนๆตอนนี้ตังโลนๆอ่ะบอกเลย แต่ตอนนี้เวลผมไม่ตันไปฟาร์มเวลดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโจรโจรสลัดเกิดพอดีเลย โจรสลัดเกิดตอนผมอยู่นี่พอดีเลย เฮ้ย เผื่อได้ผลใหม่ เผื่อได้ผลใหม่ ผลเบสนี่แหละของแท้ ของแท้ ผลเบส ผลผลเบสของแท้เลย
ม่อนม่อน
ฮะ
พาผมลงดันสองครับ
เฮ้ย แป๊บหนึ่ง มี มีออร่าผลแสงด้วย แล้วก็มีพระอยู่ด้วย โอ้ my god ผลเบสลงดันไม่ได้นะจ๊ะพี่ ลงดันไปคุณตายแน่เลยนะครับพี่ ตอนนี้นะครับ มีโจรสลัดเกิด ผมก็ต้องมาปะทะกับเพื่อนด้วยผลเบส ผลเบส ผลเบส โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้งกระเด็นเลย เอาดิ อ้าว เฮ้ย ปรับ monster ใหม่ด้วย มีปรับแบบ monster ใหม่ด้วย เออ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  เฮ้ย แต่ damage ตีธรรมดามันก็ไม่ได้แรงอะไรมาก มันก็เบาอ่ะ เออ แต่มี skill ใหม่แล้วแฮะ ไหนดู skill ใหม่ดิโอ้เท่เท่เท่เออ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  ตูมตูม หมุนติ้ว ติ้ว
แล้วเขาน่าจะใจดีเติม skill วี ให้ผลหน่อยนะให้ผลเบรกหน่อย
เออ ก็จริง มันควรควรจะใจดีเติม skill V ให้ Blaze Fruit ของเราหน่อยนะ
อืม
อยากรู้ใน skill V ของผลเบสมันเป็นไง มันก็คงจะเป็นแบบมีใบมีดหล่นลงมาจากฟ้าแล้วก็จิ้ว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 แทงแทงทิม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 อ่ะ
จริง
ผมว่า
ไม่ไม่ก็แปลงร่างเป็นมนุษย์
เป็นมนุษย์
มนุษย์ มนุษย์มนุษย์ดาบ
ใช่มนุษย์ดาบ มนุษย์เบส โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมโดน พี วี พี ผมก็ผมจะตายเพราะการ พี วี พี เอ้ยเอ้ยเอ้ยผมเจอตัวที่มีเลือดไอ้นี่แล้ว ผมเจอตัวที่มีไอ้นี่แล้ว เออ ตูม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 เครือกตาย เอาเครือกตายเลย เอาเครือก เฮ้ย ใครตด เรียบร้อย ผมได้ fragment แต่ใครได้ผล ใครได้ผล ชูนมาที่เพื่อน ไอ้นี่ได้ผลหนาม เอามาเพื่อน Thank you จัดเก็บ เรียบร้อย ไปฟาร์มเวลดีกว่า อืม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  จะเก็บมาเตอรี่ผลเบสก่อนดีกว่า จะว่าไปมีอะไรปรับใหม่บ้างเนี่ย ดาบ ดาบ ปรับใหม่เพียบเลยอะลองซอสก็ปรับใหม่ อัปเดตนี้ถูกใจคนหลายๆคนเลยนะ ปรับใหม่เยอะมากอะสแตมเนี่ยแหละ สวรรค์ของเรา สวรรค์ของเราคือได้เป็นคนรวยเหรอ ไม่ใช่ สวรรค์ของเราคือ Blox Fruits อัปเดต ใช่ไหม
เออ โอ้ยกะเพราไก่เป็นว่าเนี่ย
เนี่ยผลเบสมันดีอย่างคือเปิดฮาคิปิดฮาคิตีไม่เข้า แต่ผมขอเรียกเป็นผลช็อปเหมือนเดิมได้ไหมผมสับสน แต่แดมขอเรียกเป็นผลช็อปเหมือนเดิมนะ
ปีสองอ่ะ
ขอเรียกเป็นผลช็อปเหมือนเดิมดีกว่าสับสนเกิน
เผ็ดชิบหายเลยเนี่ยกะเพราไก่
อืม แต่ใครไลน์มานี่เพียบเลย โอ้ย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  เอ้ยปกติก็เก็บมาร์ทยากเหมือนกันเนี่ยผลเบส
เฮ้ยมอนพูดดิ
หืมพูดอะไร
พูดพูดพูด ร้องเพลงนี้
ซี บี ดี ดอบดอบ yes yes ซี บี ดี ดอบดอบ yes
โอ้แพ้แพ้แพ้ แพ้
เพลงเผ็ดเหรอ ให้ให้ร้องเพลงเผ็ดเหรอ ให้ร้องเพลงเผ็ดเหรอ นายนายนี่พิสดารจริงเลย ให้ร้องเพลงเผ็ด แมว ง่ายพูดถึงกิวมันไกลเหมือนกันนะผลเบส เห็นเห็นไหมบอกแล้วไม่เชื่อ มันไม่ได้มาจากผลสปรินต์มันผลเบสมันมาจากผลช็อป อีกหนึ่งมาดเหลือไว้ทำไม
มันชื่ออะไรนะ
ก็ S I A F ไง
ฮะ
ก็เป็นเบคอนอ่ะ
S I A
สวย สวยได้สกิลบิน ละ
S I A S H เหรอ
เออ ทำไมมันบินช้า
มาลูกสองคนตอนเนี้ย
อืมผมทำไม ไม่ผม
มีผลพระปะ
ผมผมอยากผมอยากอยู่โลกสามแล้ว ผมจะไอ้นี่ จะฟาร์มเวลต่อ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
เออ
มีห้องใหม่ ห้องใหม่ อันนี้ห้องสี่ฮาคิใช่ไหมล่ะ ออร่า อ๋อ ปรับสีออร่า เป็นแบบนี้นี่เอง
มันหายังไงไว้สีออร่าเนี่ย
อืม ก็ไม่รู้เหมือนกัน โลกสองหาไงก็ไม่รู้ ซับซ้อนเกินไป อืม อัปเดตใหม่มันก็ไม่ดีเสมอไปนะ มัน อืม
กูบอกเลยอัปเดต
มันซุมันซุปเปอร์โคตรซับซ้อนอ่ะ
ที่จะมาสอนเรา แอดมินเท่านั้นอ่ะ
อืม
คนที่จะมาสอนเราคือแอดมินเท่านั้นอ่ะ
อืม มีแต่แอดมินอ่ะ
อ้าวแล้วทำไมมันอยู่โลกหนึ่งเนี่ย
ไม่รู้แต่ที่แน่ โลกสี่ไปทางไหน โลกสี่เป็นยังไง โลกสี่อ่ะ ไปทางไหน
โลกสี่มาอัปเดตหน้าเพื่อน
ฮะ
โลกสี่มาอัปเดตมา มาอัปเดตหน้า
อ้าว เหรอ แล้วเกาะใหม่คืออะไรที่เขา spoil มา
เกาะใหม่เหรอ
เออ เกาะใหม่ ไอเกาะที่เป็นภูเขาไฟอ่ะ คืออะไร ฮะ ถ้าถ้า
ภูเขาไฟ
เออ ถ้าไม่ใช่โลกสี่คืออะไร
เกาะใหม่ที่เป็นภูเขาไฟ
เออ ใช่ไง
ว่า
ไม่มี มี spoil เกาะใหม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะลองดู
เฮ้ยเยดู เออม่อน
หืม
คุณคุณสังเกตไหม
อืม
ว่าลูกลูกหนึ่งเนี่ยจะมีคนไทยเยอะกว่าลูกสองสาม
อืม แต่ก่อนอัปเดตว่าดวงดีมากเลยได้เจอเกาะลับด้วย ล่องเรือไปหาเจอเกาะลับทางฝั่งวีสี่อ่ะ เนี่ยก็บอกว่าเกาะสุดท้ายของโลกสามก็ปรับใหม่แบบนี้ที่ทิกกี้เอาโค้ดอ่ะ
โอ้โห คนไทยอย่างเยอะเลยจริงแม่ โอ้ skill ไป
อืม
โอ้ โอ้โห มันมีบอกมันมีคนบอกว่าทำบุญให้หน่อยครับ
เฮ้ทำบุญให้หน่อย ทำบุญเรื่องอะไรอะ
เลื้อนฆ่าคนตายไปหนึ่งคน
โอ้ย เกาะทิกกี้เอาโค้ดปรับใหม่อย่างสวยอะ
กูคือพวกเรือน มาดูกันผลและขายบ้างโลกหนึ่ง
ไปดูเกาะทิกกี้เอาโค้ดดิ ไอหน้า ไอไอหน้าขายผลก็เปลี่ยนไปนะ
เออรู้แล้ว กูติดตาม spoil คลิปตลอด
เออ แต่ตัวไหนก็ไม่ค่อยเปลี่ยนไปทิกกี้เอาโค้ดอะ เออทำไมไม่ค่อยเปลี่ยนไปทำไมทำไมใน spoil เห็นเปลี่ยนไปอย่างเยอะเลยอะ
ตอนนี้ผมเวลหนึ่งพันยี่สิบสี่
อืม
หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่
รู้แล้วสิ่งสิ่งที่มันเปลี่ยนไป มันมีโซนใหม่เข้ามาเลย โซนใหม่ โซนใหม่ของทิกกี้เอาโค้ด อ่ะ สองพันสองร้อยห้าสิบ ในที่สุดก็ได้ฟาร์มเวลรอบล้านปีแล้วที ฟาร์มเวลในรอบล้านปี
มัน มันถ้าเกิดมันแบบมีคน เอ้ย อ๋อ ก็ว่าอยู่ไอ้ที่มันมันอัปเดตมาใหม่
อะไร
เกาะกลางโลกหนึ่งมันมีพุ่มไม้พุ่มไม้รอบๆเกาะแล้วก็ต้นไม้
เออ อัพแค่นั้นอัพมาเพื่ออะไร แค่พุ่มไม้เนี่ยนะ
โอ้
แต่ก็อัพเพื่อความสวยอ่ะ เออดื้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 อระเบิดพลังซุปเปอร์ไซย่าตุ้มสแตมหมัดมังกรวีสองมันจะมี skill V skill เนี่ยระเบิดพลังซุปเปอร์ไซย่าตุ้ม
โห มีอะไรใช้เลย
ระเบิดพลังซุปเปอร์ไซย่าตุ้มแต่ทำไมเลเวลผมแทบไม่ขึ้นเลย
บ้านคุณมีไหม ผลพระ
ไม่มี ก็บอกว่าไงโดนบิดกับแมกมาไปตอนนั้นน่ะ
แล้วตอนนี้มีผลอะไรที่แบบให้
ผลได้ แพ้สู้แต่ผลได้
ของ
โน่แลกกับอะไร
ไว้กับดาร์ก
หืมไม่เอา ไม่คุ้มชัวร์ๆ
ไอ้ดาร์กเอาไป พี วี พี ได้เว้ยแต่ต้อง
เฮ้ยไม่เอา
เอ๊ะ
อืมผมจะงงงกับ quest เกาะทิกกี้จริงๆเลย สรุป quest ไหนเป็น quest ไหนกันแน่น่ะ
เอออยากไปโลกสามว่าอยากไปโลกสามแล้วแลกเลเวล
ฟาร์มเวลให้หนึ่งพันห้าดิ
แลกแลกเลเวลเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเวลสาม
เออผมรู้สึกงงกับไอ้ quest quest เกาะนี้จริงๆ
เดี๋ยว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 
แล้วไอ้เรื่องผลเบสก็ใช้ฟาร์มได้ แต่แตมผมว่านะ มันมันไม่ต่างเลยกับแบบเก่าเลยอะ ผลเนี้ยไอ้ผลเช้าบ่าผลเบสอะ
ตาย
ต่างต่างไม่ผมถึงความเก่งอะไม่ต่างอะไรกันเลย
ก็จริงอะ
เออ จริงไหมล่ะแทบไม่ต่างเลยเลยความเก่งอะเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน
แต่ตอนเปิดฮาคิโคตรเท่อะ
ใช่ เขาปรับตอนเปิดฮาคิใหม่
แต่รู้สึกว่าตอนกลางวันฮาคิจะไม่เรืองแสงแล้วนะเอ้ยจะไม่เงาแล้วนะ
เหรอ ของผมอยู่ตอนกลางคืนไงมันเลยเงา
ถ้าตอนเช้าเงาอ่ะคือมันจะสวย
ใช่ แต่ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกปวดหัวกับไอ้ก่อนนี้จริงๆเลยฟาร์มฟาร์มเวลฟาร์มเวลฟาร์มเวลอยู่ดีๆมอนหายไปไหนแล้วน่ะ ผมระเบิดมอนทีเดียวมอนหายไปเลย มาต่อยมอนเล่นต่อดีกว่าเออแล้วถ้าต่อยของหมัดมังกรวีต่อมันจะมีแบบเหมือนเท้ามังกรด้วย
อันนี้คือกูน่าจะเป็นคนที่ เล่น เล่น Blox Fruits อัปเดตใหม่ในโทรศัพท์แล้วไม่ lag แม้แต่นิดเดียวเลย
<laughs>
เนี่ยคือแบบลื่นมากอ่ะ
อืม
คือแบบไม่แหลกเลยอ่ะ
ผมโทรศัพท์แทบระเบิดอ่ะ
แต่ F F P S ก็ไม่ได้ต่ำมากเลย
อืมแต่ผมโทรศัพท์แทบระเบิดอ่ะ ไม่แต่ในปอยผมเห็นมันมังกรวีสองแอดมินเขาขี่มังกร skill X ได้นะแล้วของจริงขี่ยังไง
ตอนเนี้ยถ้าจะมีผลเอาไปแลกเอาไปทิ้งก็คือกูต้องส่งผลอย่างเดียวว่าตอนเนี้ย
เออใช่ใช่ต่อต่อไปผมต่อไปเราไม่ต้อง trade ผลแล้วนะต่อต่อไปเราส่งทางตู้จดหมายเลยไม่ต้อง trade แล้วกลัวไม่ต้องกลัวราคาไม่พอ เรียบร้อยตาแตม ตอนนี้นะหาได้ยากเลยสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ไม่ได้อัพค่า stat มานานแค่ไหนแล้วนะ เลเวลสองพันสองห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แต่เนี้ยผมฟาร์มเวลอย่างยากเลยผลโลเกียก็ไม่มีสักผล
เอ๊ะอยากได้ผลพระอยากได้ผลพระพี
เอ้ยผลแก๊สผลแก๊สใช้ดีไหมนะ
ปรับด้วยเลย
ใช่ แต่เนี้ยผมรู้สึกชีวิตผมในการฟาร์มลำบากขึ้นเรื่อยๆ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 อืม ระเบิดตูม ระเบิดบาลังซุปเปอร์ไซย่าจะว่าไปมันมีหมัดไหนปรับใหม่อีก ไปโลกสองด้วย ไปโลกสองด้วย
เอ้ยคุณออกแล้วเข้าตามผมดิผมมีโลกสอง
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเออไม่ทันละ โอเคออกออก
แล้วรู้สึกว่า
อืม
บี พี ระบบนู่นระบบนี่มันจะดีนะ
อืมใช่ ด้านที่แน่ที่ปรับใหม่คือแบบเอฟเฟกต์อะไรมันสวยขึ้นมา
เออ
teleport ไม่สำเร็จเพราะว่าเซิร์ฟที่นายอยู่นั้นมันเต็มแล้ว ผมชื่ออัปเดตใหม่เลยงั้นนายเข้าเซิร์ฟผมมา นายเข้าเซิร์ฟผมเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งผมยังไม่ได้กลับโลกสองเลยอย่าเพิ่งเข้านะแต่ออกเกมไว้ก่อน อ่ะผมอยู่โลกสองแล้วแสดงผมอยู่โลกสองแล้วเข้ามาเลย
ไม่
เข้าตามผมมาเลย เอ้ยตอนนี้นั้นเกมผมค้างละมาละ เอาเลยเข้าตาม
ไอ้มันไม่ไม่มีคนตามหาผลไดมอนด์อยู่เว้ย
อืม แสดงมาเข้าตามผมมาเลย เฮ้ยดาบยามะก็เปลี่ยนนี่นะอย่างอย่างเท่เลยดาบยามะแต่เปิดฮาคิดิ
คุณใช่ไหม
โอ้สแตมนายต้องมาดูดาบยามะอย่างเท่อะ
อ้ายคุณเชื่อไหมว่า
หืม
อ่า อะไรวะจะพูดอะไรวะเนี่ยมึงพูดแทรกกูลืมไปหมดแล้วเนี่ย
มาเขาตามผมมาเถอะ
เออ คุณเชื่อไหมว่าผมเกือบได้มีผลไดมอนด์ถาวรแล้วนะ
อือฮึ
โอเค คุณเชื่องั้นผมก็ไม่ต้องเล่า
<laughs> โอเค เชื่อ มาแสดงมาโลกสองเข้ามาโลกเข้าตามผมมาโลกสอง แสดงเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูของทั้งหมดในตัวผมที่ปรับใหม่ มาเข้าตามผมมาโลกสองแล้วผมให้ดูของทั้งหมดในตัวผมที่ปรับใหม่ นี่อะไรเนี่ย
เออ ปืนคู่มันคือปืนอะไรวะ
เอ่อ อ๋อ นึกออกแล้วเอาเดี๋ยวเข้าตามนายเข้าตามนาย เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวพาไปซื้ออยากได้ใช่ไหมล่ะ อ่ะเดี๋ยวพาไปซื้อ
ไม่ เฉย
ทำไมขึ้นโลกสาม อืมอัปเดต อัปเดตช้าแถมบั๊กก็เยอะด้วยนะ
เออ มันเป็นช่วงแรกอะ
อืม แต่ตอนเนี้ยนายเข้าตามผมมาด้วย เดี๋ยวผมให้ดูของทั้งหมดในตัวผมที่มันรีใหม่ เอ้ยเอ้ยเพื่อนผมแสงขอผมแสงเพื่อนขอผมแสง